ก็นี่ของนะครับของจ่าบอม ราคา7,780หรือว่า7,800ของจ่าบอมเขาชื้นไปหน่อยเขากลัวลมครับเขาอยู่ที่ลุ่มแล้วก็น้ำหนักเขาได้9เกียน19ถัง นี่ ก็ตีเขาว่าทั้งหมดเขาจะได้อยู่ประมาณ10เกียน50รวมข้าวปลูกด้วย ก็พอได้ครับก็ถือว่าเกินนาน้ำหนักไม่ดีของจ่าบอมอะ เหมือนแบบหลงงามด้วยน้ำไม่เขาบอกน้ำไม่เคยแห้งเลยของเรา โอเคแต่ก็85ก็ยังเกินนาอยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แปลง24ไร่ของผมจะเกี่ยวละ ดูที่จะเกินไหม
อ่ะก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ครับข้าวจ่าบอมครับ9 ไร่85ครับ ผมเกี่ยวก็เกินนา พ่อผมก็เกินนาเดี๋ยวดูของจ่าบอมจ่าบอมดีดูดีกว่าผมของผมอีก วัดกันที่ความแก่งครับ แต่ต้นก็ดีแน่แล้วเขาถมดินด้วยอ่ะ ซื้อดินรถ10 ล้อเอาหน้าดินมาถมแหมข้างล่างเขานี่แน่นตึก เดี๋ยวลุ้นครับว่าได้กี่เกียน นี่ครับ แน่นตึกเลย ยังเปียกอยู่เลยว่ะบอม เมื่อคืนฝนตกมีผักบุ้งเลยดิ
ครบผักบงผัก
ครับดูกันเลยครับ9 ไร่นะแปลงนี้ ลุ้นว่า9 ไร่จะได้สักกี่เกียนนะครับกับกข85นะฮะ ให้จับบอมการคณาไปก่อนครับมี2กระทงครับผม ที่ทางขึ้นตรงต้นมะม่วงนะที่เราจะแซดขึ้นกันตลอดที่มันขึ้นยากๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูคราวนี้จ่าบอมก็ถมดินที่นาไปใหม่แล้วขยับหัวนาลงไปครับ โอ้ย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 อันนั้นขวางบอม ใบตีฟางขวางตูด ติด <laughs> ติดตัวตีคานก้อนอุดรูจิ้งหรีดอยู่ จังหวะตัวตียังไม่หมุนกลับมา หนึ่งเหนื่อย ดึงออกก่อน
ทิ้งไว้เลย
มันปักฟางอะดีงาม เดี๋ยวเนี่ยดึงฟางออกก่อน
กระจายฟาง
<laughs> เดี๋ยวตีไปเลย ต้องทำลิ้นใหม่ฟางวิ่งล่างครับ ไปโดนตรงกลางโคนใบเกินต้องให้โดนช่วงปลายๆจังหวะเขาหมุนไปตรงนี้แล้วจังหวะที่เขาจะย้อนกลับ
ยิ้มแจ๊ะยิ้มแจ๊ะอยู่นี่ จะตีก็ไม่ตี
อุ่นขุย เดี๋ <laughs> ยวกระจายเข้า
เนี่ยตัวกระจายอย่างดีนะ
เลย ตีฟางเลย ตีแต่รอยแรกเลยครับ เอี่ยมบอม ไปเลย ตีฟางไปเลยเด้อ เหนื่อยอีก เฮ้ยหน่อย เริ่มมาขวางอีก อะไรวะ รอยสองกินฟางหน่อยนึงนะ ครับ สองรอบโผล่เลยครับโผล่ปิมๆถือว่าโอเคเลยแหละ น้ำหนักได้ด้วยนะข้าวคันนี้ แล้วก็ถอยหกล้อมาไว้นี่ละ ก็หนึ่งโถครับเทก่อน เสร็จแล้วครับลุยต่อ สองรอบได้ไปหนึ่งโถ เหลืออีกเยอะครับ ดูแน่น ดีกว่าของผม เดี๋ยวสูงครับเด็ดรวงเลยครับ ของพวกเรา แล้วของลูกค้าเราเกี่ยวสูงไม่ได้แต่เขาด่า เอาแค่รวงเข้าไปครับ เกี่ยวต่ำกว่าใต้รวงนิดนึง ไหลโอ้โห ไหลดีครับ นะคิ้วหัวคณะเก่านะเขียวๆนะ เนี่ยข้างล่างก็ดีครับแน่นตึ๊ก นี่หัวคณะย้ายขยับไปอยู่ตรงนี้ที่แรกอยู่ตรงนู้นเนี่ยครับเห็นรถทิวเนี่ย หัวหน้าเก่า ล้อสูงนิด
ตอนแรกเลยหัวหน้าเก่าอ่ะมัน4 ไร่2 งาน มาโถมย้ายคณะใหม่ให้เต็ม5 ไร่จริงเลย
เนี่ยตรงที่ถมดินนะโคตรดีเลยข้าวอ่ะ เห็นได้ชัดเลยอ่ะ เนี่ยถ้าแน่นอย่างนี้หมดนะดีบางหน่อยช่วงบน แต่ครึ่งล่างเนี่ยอย่างดีเลย ไหว ก็นี่ครับกระทงที่เกี่ยวกระทงนี้5 ไร่ครับแล้วอีกอันหนึ่ง4 ไร่ อันปลาย4 ไร่2 งานนะครับ นี่5 ไร่ครับ นี่ก็ประมาณ9 ไร่2 งาน5 ไร่ได้ไปแล้ว1โผนะครับเนี่ยอันนี้เกียนกว่าแล้ว ข้าวยังไงก็น่าจะเกินนาอยู่แล้ว ไหวครับ ไม่ผิดหวังครับปีนี้ เป็นปีของเขาเลยครับ85ระวังเชื้อราอย่างเดียวฮะข้าวพันนี้ ใส่ยาเชื้อราอะไรก็ได้ครับ ฉีดป้องกันทุกครั้งที่เราฉีดยานะฮะ เนี่ยครับข้าวจะมีมาเนี่ยครับช่วงบนที่ว่าจะพร้าวๆหน่อยจะมีแค่ช่วงนี้ พอถึงใต้นี้ไปก็งาม ได้ดันดินปะ
ปากไปทีเนี่ยตอนแรกมันเป็นสองวิ่ง ปากรวมเป็นวิ่งเดียว
ปากรวมวิ่งเดียวธรรมชาติทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องเน้นบ้าง หน้าดินโดนแบบโดนดันออกไปอะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดีขึ้นครับ พยายามปั่นทำฟางทำอะไรเนี่ยเรื่อยๆ5 ไร่2โผแล้วครับ ครับมาเกี่ยวบาง เอเรียบางๆเลยครับเกี่ยวสูง ต่อนี่เป็นหัวเข้าเลยครับ เป็นจุด2โผเลยครับ ไปก็กลับไม่ได้ก็ เทก่อน เป็นตะหลงเอาก็ปลูกครับ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อข้าวสูงซื้ออะไร เมื่อวานเลยไม่ได้เอาที่นาผมไม่ต้องมาเอาที่นาจ่าบอม เทก่อน 60ก็เต็มกระบะแหละ วางปุ๋ยไปกี่ลูกอ่ะ
7
7 ลูก
4ถ้าว่า7นั่นแหละ
ก็พอได้ครับไม่ถือว่าเยอะจนเกินไป9 ไร่ 7 ลูก แก่ดีครับ อ๋อปุ๋ยแพงไม่ได้ค้าอะไรเลย อ๋อ1888นั่นน่ะ อย่างเดียวเลย888โทนเลยครับ ปุ๋ยแพง0060เมื่อวานไปซื้อมา 1,700 อ่ะ 1,700 กว่า เดี๋ยวครับได้ ครับลุยต่อ นี่ครับว่า อันนี้เป็นโถที่3นะฮะเรานับเป็นโถ3โถนี่ก็ใกล้เคียง6 เกียนแล้วนะครับ จะขาดกันนิดหน่อยแต่อุ้มเนี้ยน่าจะเต็มเลยแหละเพราะเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย อะไร แค่นี้ก็รู้แล้วว่าจ่าบอมต้องได้เกินนาแน่นอนเลยมี10 เกียนบวก11หรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้น ครับ ก็ดีจริง นี่ครับเดี๋ยวสูงนี่ครับ อ๋อสูงนิดเลย คือ ลดโอกาสที่ว่าข้าวจะติดฟางออกไปอ่ะ ออกทุกคันเลยครับรถ จะมากจะน้อยก็ แล้วแต่สภาพข้าวนะครับเพราะว่าเราก็ตู้เต็มๆลูกตีเต็มๆนะไม่ได้ทำอะไรครับ แต่ของพวกผมกับของบอมของอะไรเราเนี่ยเราถึงเกี่ยวแค่แบบต่ำกว่ารวงไปนิดนึงไง เอาแค่เม็ดแล้วก็ ข้าวดีแล้วก็เดินตามรอบรถอ่ะไปตะแกรงเขาร่อนทันอะไรทันเนี่ยไปเรื่อยๆใจเย็น เดินพอดีพอดีครับ ก็ สวัสดีครับลงมาเกี่ยวกระทงล่างเลยครับกระทงนี้4 ไร่ นี่เป็นจบร่องเลยครับเป็นทิวเกี่ยวไป นี่นะ กระทงนี้ดีครับเนี่ยแปลงนี้โถมหน้าดิน โถมไปกี่รถอ่ะ
60
60 รถอ่ะซื้อดินใส่นา60 รถ <laughs> ถ้าไม่โถมก็ไม่ได้กินดี เนี่ยก็ค่อยๆปรับออกไป
ตอนตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนแรก50
โถมทีก่อนละ50แล้วอีก80
แล้วก็มาโตมาอีก60
60 110 110 รถ รถละเท่าไหร่กี่ร้อยอ่ะ7
550
510 10 ล้อนะ พวกกัน
เขาวิ่งใกล้
วิ่งใกล้ ซื้อดินแถวๆนี้ลง โอ้ตรงนี้ก็ไหลดีครับเลย นี่ครับอันล่างครับดีครับนี่มองไม่เห็นร่องดำเลยอะ นาดำนะเนี่ยงามครับหน้าดินเน้นๆฮะนี่ ดีครับ ปักเลยฮะอันนี้ ครับ โผล่ที่3ครับขึ้นมาแล้ว
บอกให้เท
นี่ครับโผล่ที่4เกี่ยวแค่อันบนหน้ายังไม่หมดเลยครับอันล่างอีก4 5 6มี10ได้12เกียร์นะเนี่ย9ไร่อ่ะ โอ้สุดยอด
เกียบเตียวมาเอาเกียวดิเนี่ย
ไม่มีผิดหวังครับ
หมดเลยนะ
มาครับเดี๋ยวเอากระปุก ให้ป้าหน่วย ปูรี่มาแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเหรอ
50
ไม่ต้อง
มีถุงก็ได้บอกเขา
โอเค ฮะ
เดี๋ยวป้าเขาจะได้ไม่ต้องโกย กรอกถุงได้ลุงหน่วยเนี่ยแหกถุงกรอกได้ ไม่ต้องโกย
มา
มาเถอะ
เออ
มีเจ้าเดียว มามีเจ้าเดียวมาเลย ครับเดี๋ยวกรอกให้เขา เดี๋ยวเวลาโกยกรอกใส่ถุงว่ายกออกยกออก พอวางสุดยัง เอาและ หนึ่ง
แรก
โอเคเดี๋ยวให้เขากรอกกันไปครับ โอเคครับเทครับปลูกให้ป้าเขาไปประมาณ15 ลูก50 ถังเขาเผื่อไป แล้วตีประมาณลูกละ3 ถังครึ่ง ผมก็เทใส่ไปก่อนตรงนี้ไปเหยียบที่โถมใหม่มาครั้งเดี๋ยวค่อยเอาออกครับ ติดเดี๋ยวให้ลุงหน่วยเอาไอ้โก้งออกไปก่อนนะครับขวางกันอยู่ นี่มาแล้วครับนานๆเปลี่ยนอันนี้ อุ้มที่5ครับอันนี้โผล่เยอะหน่อยอันนี้เราราวๆ2เกียร์แล้ว นี่ครับยังเหลืออีก6อุ้ม ใกล้เคียง12เกียร์แล้วเนี่ย9 ไร่ 2 งานสุดยอดนะครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปเทเมื่อกี้ผมขยับถงล้อให้นานๆไปขึ้นเลยขึ้นเทบน มาเลย นะครับเดี๋ยวขึ้นไปเลอร์หลบ นี่ครับใส่ด้านข้าง เขาปลูกก็ตะหลงเขาเอา60แต่น่าจะเกิน60เพราะน้ำหนักดี ลุงเหลยป้าหน่วยเอาไป50ก็ตีว่าเกียร์กว่า ที่เป็นข้าวปลูก และที่เหลือเป็นข้าวขายครับ
เนื้อเป้า อ๋อผมรอไก่กันแล้ว เยี่ยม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  โอเคครับโอ้ได้มาประมาณเกียน30ฮะไม่น่าจะถึง12เกียนแต่ก็11เกียน กว่า นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับได้ในระดับนี้9ไร่11เกียนกว่า ชาวบองเคยได้มากสุด11เกียน50ตอนนั้นเป็น MG แปลงนี้นะ นี่ครับ ไปใส่ช่วงหลัง ก็พอดีพอดีรถ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูใบขายข้าวนะฮะเพราะว่าเรามาลากไปขายดูได้ราคาเท่าไหร่จะถึง 8,000 หรือเปล่าหรืออาจจะ7,800 80หรือเปล่ามีแบบสด ข้าวสดด้วยอ่ะ แต่ก็ได้น้ำหนักช่วยเยอะครับ โอเคครับเรียบร้อย ว้า นานๆไปขายนะครับ
หล่นไปเยอะดิ
เต็มรถ
เต็มรถอีกแยะ
หนักไหม
แต่ได้ตีว่า 11 เกียร์เนี่ยผม
ก็เท่าไหร่ ก็
น้ำหนักสู้หนูไม่ได้
เออ
สู้ไม่ได้น้ำหนักสู้ไม่ได้
ก็ได้น่าได้ 60นะไม่ได้60เลย
แต่มันก็แก่งนะแต่มันน้ำหนักสู้ไม่ได้
56
อยู่ที่ให้ปุ๋ยด้วยนะสำคัญนะครับ
คนละอย่างกันนะ
เฮ้ยมันน้ำมันเยอะว่ะบอมหนูอะ
ผิดสูตรผิดช่วงเวลาก็มีผลหมดนะ
โอ้น้ำมันเยอะ
ไม่นั่นก็9เกียร์
โชคน้ำ
บอกดี จอแจว่ะ9เกียร์ วิ่งล่างมันไม่เคยแห้งเลยน้ำบอกว่า9เกียร์
เหรอ
พอน้ำเขามายันมันก็เข้าอย่างเดียว เอาว่าทางนี้
คือแบบ
9เกียร์ของมึงอ่ะ
มองแล้วมัน
เผลอได้ดี
มันรถเกิด
เหมือนแบบ
แต่ยังไงก็เกินนา
จอแจ 9 เกียร์จะไม่ถึง
เม็ดไม่พอง
มันอยู่เยอะเลยเนี่ย
บอม
เม็ดไม่ป่องเม็ดไม่
แวะแล้วหนูเม็ดมันไม่พองอ่ะ เหมือนแบบออกแกะ
9 เกียร์อันนั้นเขาไปกระตก
นะครับเดี๋ยวรอฟังราคา โอ้ทางนี้เลี้ยวได้เยอะอยู่ เลยพ้น ขึ้น ทางเล็กครับ โอเค รอฟังราคานะครับ